สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีใหม่ไทยนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบรายบุคคลเจาะลึกเป็นดวงของคุณเอง สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะช่วงเดือนเมษายนปีใหม่ไทยนี้หมอดาวก็ขอให้ชาวกรกฎทุกๆท่านนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีโชคมีลาภมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในช่วงปีใหม่ไทยนี้ด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ด้วยพลังแห่งไพ่ Universe ไพ่ยิปซี บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมเมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาว ราศีกรกฎในช่วงเมษายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็นขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวกรกฎด้วยนะคะ สาธุ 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 เรามาเริ่มกันที่ไพ่ Universe นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนเมษายนปีใหม่ไทยนี้นะคะ สงกรานต์นี้ ดวงชะตาของชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรคะ ไพ่ Universe วางในรูปแบบทักษะนะคะ ใบแรกตัวตนของคุณเป็นคนตรงๆนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ เป็นคนที่เฉียบขาดในในตัวตนในความคิดของคุณนะคะ ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะชาวกรกฎนะคะ คุณเป็นคนรักความยุติธรรมนะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรนะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมมาสู่คุณนะ หรือใครหลายๆคนชาวกรกฎนะ ที่กำลัง มีเรื่องราวคดีความขึ้นโรงขึ้นศาล คุณก็จะได้รับความยุติธรรมมาสู่คุณเช่นเดียวกัน นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ไพ่ใบนี้ก็ไพ่ Justice นั่นเองนะคะ ตรงไปตรงมาตรงๆ ได้รับความยุติธรรมนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเช่นเดียวกันนะคะ ตำแหน่งต่อมานะ ชาวราศีกรกฎ ในตำแหน่งบริวาร วงศาคณาญาติญาติพี่น้อง ลูกเต้าสามีภรรยา ลูกน้องลูกจ้าง สังคมที่ล้อมรอบตัวตนของคุณแวดวงเพื่อนฝูง นะ บริวารเราบริวารคุณเป็นยังไง ชาวราศีกรกฎ คุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีความห่วงใย ห่วงหาอาทรบริวารมากๆ ในทางกลับกันบริวารก็รักใคร่เอ็นดู ห่วงหาอาทรคุณเช่นเดียวกัน นะคะ เวลาคุณมีลูกน้องลูกจ้าง คุณก็จิตใจดี รักเขา ดูแลเทคแคร์เอาใจ เอาใจใส่เขาอย่างกับพวกเขาเหล่านั้นเป็นประหนึ่งครอบครัวเดียวกันกับคุณนั่นเอง ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นสูงมากๆนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ลูกน้องก็รักคุณ นะคะ ลูกน้องรักคุณ คุณพ่อคุณแม่รักคุณ คุณสามีคุณภรรยารักคุณ นะคะ มีความรักใคร่ห่วงใยกันอย่าง กลมเกลียวนะนะคะ กันอย่างเหนียวแน่นกลมเกลียวเอาใจเขามาใส่ใจเรานะ รวมถึงในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ด้วยนะคะ หรือกลับไปเยี่ยมลูก นะ บางคนก็ไปเอาลูกมาอยู่กับตัวเองในช่วงนี้ก็ได้ ช่วงปิดเทอมหรือไปหาลูกรับลูกมาอยู่ที่บ้านมาอยู่ด้วยกันนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ มีเกณฑ์ที่จะไปหา บุพการีรวมถึงไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน เอาลูกมาอยู่กับตัวเอง เอากลับมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือเอาลูกกลับไปส่งก็ได้เช่นเดียวกันนะในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ มีเกณฑ์ที่จะโยกย้าย มีเกณฑ์ที่จะกลับไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านก็ได้อย่างถาวรได้เดียว ได้เช่นเดียวกันนะคะ กลับไปอยู่กับลูกกับเต้าอะไรอย่างนี้นะ กลับไปทำธุรกิจที่บ้านเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณคิดอยู่เผชิญอยู่ คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีกรกฎนะ ไพ่ใบนี้บางครั้งคุณแบบว่าเงียบเหงาได้ นะคะ อยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะคิดมากกังวล นะคะ หรือกำลังมีเรื่องวิตกกังวล หรือในช่วงนี้อาจจะคิดทางด้าน ความ มี มีความคิดลบได้นะ นะคะ ซึมเศร้าอะไรบางอย่างได้ รวมถึงรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ชาวราศีกรกฎคุณคิดว่า สิ่งที่คุณรอคอยจะสำเร็จไหม จะเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนาไหม นะคะ กังวลหรือว่ารอคำตอบอะไรบางอย่าง นะคะ ไพ่ใบนี้ตำแหน่งความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ถ้าร่างกายในเรื่องของความเจ็บป่วยก็จะเป็นในลักษณะซึมเศร้า คิดมาก นะคะ วัยทองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาว ราศีกรกฎนะ พอเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่า คิดฟุ้งซ่านไปทางลบอ่ะ กังวลไปทางด้านลบ นะคะ ชาวกรกฎ ในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้าอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในเรื่องของการงาน ชาวราศีกรกฎ นี่นะคะ บางคนคิดอยากจะเปลี่ยนงาน นะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ หรือบางคนลาออกจากงานเลย เออ เหมือนที่บอกไปนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคืออาจจะโยกย้ายถิ่นฐานกลับบ้านกลับภูมิลำเนานะคะ หรือแยกทางจากบริษัทเดิมๆเก่าๆก็ได้ ไปเริ่มต้นงานที่บริษัทใหม่ก็ได้ในช่วง เอ่อ อาจจะเป็นหลังสงกรานต์นะคะ หรือเป็นช่วง เอ่อ ต้นเดือนพฤษภาก็ได้นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจที่จะ โยกย้ายที่จะแยกย้ายจาก วง เขาเรียกว่าแยกย้ายจากวงสังคมเดิมๆก็ได้เช่นเดียวกัน เดินออกจากที่หนึ่งนะคะ ไปสู่อีกที่หนึ่งนั่นเอง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ชาวราศีกรกฎคุณอาจจะกำลังลาออกจากงาน นะ หรือบางคนไปทำธุรกิจส่วนตัว แยกย้ายโยกย้ายจากบริษัทเก่าไปบริษัทใหม่ก็ได้ ต่างคนต่างเดินนะคะ แยกย้ายกันไปในเรื่องของการงาน นะคะ ชาวราศี กรกฎนะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือน เมษายนนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นในช่วงต้นเดือนก็ได้ หรือว่าบางคนในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเป็นต้นเดือนพฤษภาก็ได้เช่นเดียวกันนะ เรามาดูค่ะ ชาวราศีกรกฎในตำแหน่งเงินทองโชคลาภ เสน่ห์เมตตามหานิยมชื่อเสียงเงินทอง คุณได้ไพ่ดีนะ ชาว ราศี กรกฎคุณได้ไพ่พระตรีมูรติ มีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมีเสน่ห์รวมถึงคุณเป็นคนที่มีองค์ประกอบองค์รวมแบบครบครัน รูปร่างหน้าตา ความคิด ความเฉลียวฉลาด นะคะ บุคลิกภาพ นะ ทุกอย่างนะคะ มีพร้อมอยู่ในชาวราศีกรกฎนะคะ เก่งฉลาด รูปงาม เออ นะคะ ไพ่พระตรีมูรติเข้าก็มานะ คุณมีปะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน ถือว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานเนี่ยนำมาสู่ความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยนะ ชาวราศีกรกฎมีเลขหกให้โชค นะคะ ชาวราศีกรกฎดวงมีโชคมีลาภนะคะ ยิ่งคุณไปขอพรนะคะ ในเรื่องของการงานความรักการเงินนะ ไปขอองค์พระตรีมูรติ นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จตัวตนของคุณเก่งนะคะ มีทั้งความ บู๊และก็มีความบุญอยู่ในตัวตนของคุณเองนะคะ บทที่จะอ่อนโยนก็อ่อนโยน บทที่จะแข็งกร้าวพร้อมที่จะสู้ ได้ในทุกสถานการณ์เช่นเดียวกันนะคะ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม มีโชคมีลาภนะ ในตำแหน่งนี้นะคะ โชคลาภทรัพย์สินเงินทองใดๆก็อู้ฟู่นะ อุ่นหนาฝาคั่งนะคะ ชาว ราศีกรกฎแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะมากๆในช่วงสงกรานต์นี้ก็สามารถที่จะ มีอะไรดีๆเข้ามาทดแทนให้กับชาวกรกฎได้เช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภการงานมีอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆได้ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีกรกฎตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะคะ จนถึงปัจจุบันตัวตนของคุณเนี่ยนะ คุณอาจจะหมด passion กับงานเดิมๆ กับสิ่งเดิมๆเก่าๆนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณถึงอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะโยกย้ายนะคะ หมด passion หมดบางสิ่งบางอย่างไป หรือไพ่ใบนี้อยู่ในช่วงของ การไป relax การไปพักผ่อนด้วยนะคะ งดซึ่งในเรื่องของการรบกวนอะไรต่างๆนะคะ เป็นช่วงหยุดยาวของคุณนั่นเองนะ งดการรบกวน อ่า คุณอาจจะแบบ มีสภาวะที่อยากจะ relax อยากจะนอนตื่นสายบ้างอะไรบ้างนะคะ ชาวกรกฎนะ ในช่วงนี้ก็ relax พักผ่อนนะคะ vacation ไปนะ นะ พักร้อนไป เออ ในช่วงพักร้อนนะคะ ชาวกรกฎนะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะ ความคิดสร้างสรรค์ ความมีแรงบันดาลใจ ความมี passion ชาวราศีกรกฎนะ ในช่วงนี้ ช่วงเดือนเมษายนนี้คุณอาจจะมี การทำบุญเกิดขึ้น นะคะ ทำบุญตักบาตรกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล นะคะ หรือตัวตนของคุณเป็นคนที่ใฝ่อยู่ในเรื่องของบุญ นะ การสร้างบุญสร้างทานสร้างบุญบารมีมาโดยตลอดนั่นเองนะ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นเนื้อนาบุญสำหรับชาวกรกฎนะคะ เป็นอะไรที่จะ เอ่อ เติมในเรื่องของบุญบารมีให้กับชาวราศีกรกฎยิ่งในช่วง เมษายนนี้นะคะ ในช่วงสงกรานต์นะคะ มีโอกาสได้ไปทำบุญ ไปถวายสังฆทาน เออ นะคะ ไป กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าผู้ที่ล่วงลับอะไรไปแล้วนะคะ ถือว่าดีเลยนะ ชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนที่ หมั่นเพียรในเรื่องของการทำบุญทำทานนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ในตำแหน่งอุตสาหะด้วย เออ คุณเป็นคนที่มีความเพียรในเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีนั่นเอง ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนก็คือคุณจะต้องหมั่นไพ่ใบนี้กัดไม่ปล่อยคือหมายความว่า คุณจะต้องเพียรตลอด อย่าปล่อยความพยายามที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ นะคะ อย่าปล่อยในความพยายามที่จะเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ คุณจะต้องแบบเข้าหาเขาโดยตลอดนะ ชาวราศีกรกฎคือกัดไม่ปล่อยอ่ะ กัดไม่ปล่อยคือจะต้องแบบทำทุกวิถีทาง เออ นะ แม้ว่าเขาจะไม่สนใจ <laughs> ต้องมีความเพียร ต้องมีความขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เขาเห็นหน้าบ่อยๆ นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ต้องเพียรนะ อีกในหนึ่ง คุณต้องระวังด้วย สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่เขาอาจจะไม่ชอบคุณ นะคะ ไพ่ใบนี้ตีได้สองความหมายนะคะ มีทั้งดีสุดกับไม่ดี นะคะ ถ้าคนไหนที่เขาไม่ชอบคุณนะคะ เวลาคุณมีอะไรมาปุ๊บ ทำผิดอะไรมา เขาก็จะ กัดคุณไม่ปล่อยเช่นเดียวกัน นะ ชาวราศีกรกฎก็ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงานใดๆก็ดีนะ ก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะ ทำงานพยายามอย่าให้ผิดพลาด อย่าให้มี ข้อบกพร่อง ซึ่งมันก็เป็นไปอะไรได้ยากเนาะ นะคะ แต่ก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ คุณก็อาจจะรู้แหละว่าใครที่ชอบคุณหรือไม่ชอบคุณนะคะ ชาวกรกฎก็ต้องระแวดระวังให้ดีนะ และเป็นลักษณะที่แบบว่าแว้งกัดด้วยอะไรด้วยนะ ต่อหน้าไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย ลับหลังก็เล่นเราซะนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ในช่วงนี้ต้องระวังนะคะ ในตำแหน่งสุดท้าย ในตำแหน่งกาลกินี คนอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาต อุปสรรค โอ้ย ชาวราศีกรกฎนะคะ คนอิจฉาริษยาไม่มีนะคะ คนอิจฉาริษยากลายมาเป็นมิตรนะ กลายมาเป็นมิตร กลายมาเป็นแรงหนุนแรงผลักดันนะคะ กลายมาเป็นแรงสนับสนุนคุณแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่นิมิตหมายที่ดีนะคะ ศัตรูกลายมาเป็นมิตร กลายมาเป็นคนสนับสนุนนะคะ แรงผลักดันคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีเฮเกิดขึ้นนะ ชาวราศีกรกฎ มีเฮ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น มีการสวนเสเฮฮา มีการพบปะสังสรรค์ มีความสนุกสนานเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนนะคะ จากคนที่ไม่เคยชอบหน้ากันอะ ตอนนี้ก็กลายมาเป็นมิตรกันแล้วนะคะ มาผูกมิตรไมตรีกันแล้วนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้าง ไพ่ยิปซีนะ การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนเมษายนนะ เดือนเมษายนปีหกแปดนี้จะเป็นยังไงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนเมษายนนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ตัวตนคุณได้ไพ่ Eight of Swords นะ ตรงๆ ช่วงนี้คุณตรงไปตรงมานะคะ เข้มแข็งสู้นะคะ อดทน ฟันฝ่าอุปสรรคใดๆก็ชนะศัตรูนะคะ Eight of Swords เนี่ยคือสู้นะคะ ตั้งใจจริง ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ตรงไปตรงมา อยู่บนความถูกต้องนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนานะคะ Eight of Swords เหนื่อยหน่อยอะไรหน่อย แต่ก็ชนะได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ คุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะ ดาบเนี่ย สู้มาเยอะ เออ โดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะเหมือนกัน แต่ก็รอดมาได้ทุกทีนะ ชาวกรกฎ ไพ่ใบ อุ้ย Ace of Cups เห็นไหม ชาวราศีกรกฎ มีโชคมีลาภนะ เออ มีโชคมีลาภไม่คาดฝันในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วเลขหก เลขหกให้โชค อาจจะเป็นเก้าก็ได้นะ เออ หก หรือว่าเก้า เออ หรือว่าหกหกเก้าเก้า อะไรอย่างนี้นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ มีโชคมีลาภนะ สำหรับคุณนะคะ ไพ่ใบต่อมา Seven of Swords ชาวราศีกรกฎคุณอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นเอ่ออยู่ในสถานะพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ผ่านการหย่าร้างอะไรมาแล้วเยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอายุอานาม เออ สี่สิบห้าสิบขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ชาวกรกฎ The Fool อ่า นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบว่าผ่านการหย่าร้างแต่ก็ยังเป็นโสดอยู่ ยังคงลันลา ยังคงออกเดินทาง ยังคงชิลอยู่นะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่มีเสน่ห์นั่นเอง ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะ มีเสน่ห์นะคะ ราชินีดาบตรงไปตรงมา สู้ขาดใจนะคะ เรื่องอะไรก็ยอมได้ แต่ขออย่างเดียวอย่าเจ้าชู้นะ ชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนี่ยอมไม่ได้เลย อุ้ยชาวกรกฎ คุณได้ The Sun นะ The Sun Ace of Cups โชคลาภใหญ่นะ ชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียงเงินทองนะ เก้าไม้เท้า อืม Knight of Swords แล้วก็ไพ่พระ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ชาวกรกฎนะ หลายๆคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหลายๆหลายๆคนผ่านอุปสรรคนานานับประการนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวสู้ชีวิตอดทนมาเยอะนะคะ ร้องไห้มาก็เยอะเจ็บมาก็แยะนะคะ ชาวกรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ หลายๆคนอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานอิสระนะ งานที่จะต้องออกเดินทางอยู่เสมอๆนะ บางคนเอ่อเป็นเซลล์ เป็นแอร์ เป็น เอ่อ เป็นหมอแพทย์พยาบาลนะคะ หรือบางคนอยู่สายงานที่เกี่ยวข้องกับดารานักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์ อินฟลูทั้งหลายเนี่ย The Sun เนี่ยนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงของโลกโซเชียลต่างๆ ค้าขายออนไลน์นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ หรือบางคนเป็นครูบาอาจารย์ หมอแพทย์พยาบาลที่ปรึกษา นะ ด็อกเตอร์ เออ ครูอาจารย์ นะคะ ชาวกรกฎนะคะ เป็นคนที่เปี่ยมล้นด้วยความสามารถนั่นเองนะคะ หรือบางคนอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ ทหารตำรวจในเครื่องแบบต่างๆนะคะ ชาวกรกฎใน เอ่อ เดือนเมษายนนี้ถือว่ามีความเจริญก้าวหน้าดี มีการเปลี่ยนแปลง บางคนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน บางคนมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการโยกย้ายหน่วยงานได้ด้วยนะ นะคะ มีทั้งเต็มใจย้ายแล้วก็ไม่เต็มใจย้าย มีคนแบบขอย้าย มีคนถูกย้าย ได้นะ ชาวกรกฎถูกย้ายก็ได้ นะคะ หรือว่าขอย้ายแล้วเขาไม่ให้ไป ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ชาวราศีกรกฎ เออ นะคะ ขอย้ายไม่ให้ไป เออ นะ บางคนไม่ได้อยากย้ายแต่ถูกย้ายได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ขอให้ใจเย็นๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเนี่ย โดยทั้งเต็มใจไม่เต็มใจเนี่ย มันจะนำมาซึ่ง ความสำเร็จที่รออยู่นั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานอะไรนะคะ ยิ่งสายงานอิสระการเดินทางอยู่สม่ำเสมอดีนะคะ ยิ่งคุณเดินทางสม่ำเสมอ นะ ยิ่งคุณ เอ่อ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ อินฟลูเอนเซอร์ หรือว่างานอิสระอะไร ทั้งหลายแหล่เนี่ย หรือบางคนกำลังจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เริ่มในช่วงนี้เลย ไม่ต้องทำใหญ่มาก ไม่ต้องทำอลังการมาก แต่ต่อไปเนี่ยงานที่คุณเพิ่งเริ่มทำ หรือว่าเริ่มจากเล็กๆน้อยๆ ทุนเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ แล้วก็ชื่อเสียงตามมานะคะ ชาวราศีกรกฎนะ การเงินมีโอกาสได้โชคได้ลาภ นะคะ ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้โชคได้ลาภใหญ่นะคะ เลขหก เลขเก้า เลขหนึ่ง เออ มีโอกาสได้โชคได้ลาภใหญ่นะคะ แต่ก็อาจจะต้องมีอันหมดไป อืม นะคะ ไปปิดหนี้ ไปปิดอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบเป็นหนี้เป็นสินที่แบบไม่ได้ได้ ไม่ได้ตั้งใจ เป็นหนี้ที่ไม่ได้ก่อ อะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่น เช่นเดียวกันนะคะ หนี้จากการถูกโกง หนี้จากการค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยได้หมด นะคะ ชาวราศีกรกฎถูกโกง ถูกหลอกมาแล้วก็เลยเป็นหนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย หรือไปค้ำให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีโชคลาภอะไรดีๆเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎหลายๆคน นะคะ มีโอกาสที่เดินทางไกล มีโอกาสเดินทางกลับบ้าน มีโอกาสเดินทางไปทำบุญทำทานนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เดินทางไปทำบุญทำทาน ไปกลับไปเยี่ยมบ้านไปไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับพรที่ดีกลับมาถือว่าเป็น เป็นสิริมงคลกับคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนี้ นะคะ มาดูความรัก ชาวราศีกรกฎหลายๆคนอาจจะเพิ่งอกหักรักคุดเลิกรา โดนทรยศหักหลัง เออ โดนสวมเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ โดนทรยศหักหลังถูกทำให้เสียใจ เออ นะ มีมาแล้วนะคะ บางคนก็ไม่อยากที่จะมีใคร อยากจะครองตัวเป็นโสด อยากจะอยู่เฉยๆ อยาก อยากจะอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียว มันเป็นสภาวะช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง นะคะ เดี๋ยวพอคุณผ่านไปสักอีกระยะหนึ่งคุณก็อยากมีนะคะ มันเป็นลักษณะความเบื่อเบื่ออยากอยากในเรื่องของคู่ครองคนรัก นะคะ มันจะมีคนเข้ามาได้ คนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล อายุแก่กว่าเยอะกว่า เป็นคนผ่านการมีแฟนมีครอบครัวมาแล้ว นะคะ เป็นคนผ่านการมีครอบครัวมีแฟนมาแล้ว อายุแก่กว่าคุณ อยู่ในเครื่องแบบก็ได้ เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ หรือว่าคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล หรือเป็นบุคคลที่ทำงานไม่ได้แบบ ต้องเดินทางตลอดเวลา นะคะ ชาวราศีกรกฎ เขาเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยนะ เออ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคน เอ่อ มีวุฒิภาวะ หรือเป็นคนที่มีทั้งคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒิสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณจะเจอ จะเป็นลักษณะแบบว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นลักษณะแบบปุ๊บปั๊บชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะชอบคนนี้ หรือว่าไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรัก ก็ได้ นะคะ ชาวกรกฎนะ ส่วนคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้ว นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลด้วยกัน กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวนะคะ กลับไปทำบุญ นะคะ ได้รับบุญกุศลกลับมานะ ชาวราศีกรกฎนะคะ บางคนนะอยู่กันคนละที่นะคะ แต่พอในช่วงสงกรานต์นี้แล้วก็กลับมาหากัน ก็กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัว ก็ถือว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนั่นเองนะคะ ขอให้คุณมีแต่เรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแบบนี้นะ โชคใหญ่นะคะ ชื่อเสียงเงินทองนะคะ ช่วงนี้ขับรถขับราใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ